ธรรมนิยายอิงชีวประวัติของพระสารีบุตร ธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา ชุดกองทัพธรรม โดยสุชีพปุญญานุภาพ กองทัพธรรมตอนที่สามสิบแปดข่าวพระธรรมเสนาบดี ด้วยความสำนึกในคุณประโยชน์แห่งอนุสาสนีทางพระพุทธศาสนาพระเจ้ากรุงฉัตราวดีจึงทรงอาราธนาพระสังฆเถระให้เป็นผู้ถวายโอวาทในราชสกุลเป็นประจำแต่พระเถระได้ถวายพระพรว่า มหาบพิตรความเป็นผู้ใคร่ธรรมเป็นเหตุให้เจริญแท้ แต่อาตมาภาพขอให้เป็นว่าในการใดมหาบพิตรปรารถนาที่จะสดับธรรมและส่งราชบุรุษไปรับในการนั้นอาตมาภาพหรือภิกษุรูปใดรูปหนึ่งจะเข้าไปสู่พระราชมณเฑียรเพื่อถวายพระธรรมเทศนาตามโอกาส มหาบพิตรที่อาตมาภาพถวายพระพรดังนี้ ก็ด้วยเล็งเห็นเหตุสองประการคือในข้อแรกอาตมาภาพอาจจาริกไปในตำบลและชนบท เพื่อประโยชน์แก่มหาชนเป็นครั้งคราว หรือในบางโอกาสอาจจาริกไปยังราชธานีอื่นๆแต่ก็จะมอบหมายให้ภิกษุอื่นทำหน้าที่เป็นพระสังฆเถระแทนในสังฆในสังฆาราม แต่โดยในนี้ประโยชน์อันใหญ่ก็จะสำเร็จแก่มหาบพิตรและแก่มหาชน ประการที่สอง การเข้าไปสู่พระราชมณเฑียรเป็นประจำนั้นในบางสมัยมีพระราชกิจหรือมีเหตุอย่างอื่นที่จะเสด็จมาสดับพระธรรมเทศนามิได้สะดวก ก็อาจทำให้ทรงรู้สึกกังวลในการที่พระสงฆ์จะถวายพระธรรมเทศนาเพราะฉะนั้นเมื่อทรงใช้ราชบุรุษไปนัดหมายหรือรับพระสงฆ์เข้าไปในพระราชสำนักย่อมหมายความว่าทรงว่างจากพระราชภาระอื่นๆแล้ว มีพระราชประสงค์จะพิจารณาตามพระธรรมเทศนานั้นๆพร้อมอยู่แล้ว มหาบพิตรข้ออื่นยังมีอีกสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงปรารภเหตุที่เคยเกิดขึ้นในกรุงสาวัตถี ซึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงอาราธนาพระอานนทเถระเข้าไปแสดงธรรมเป็นประจำในพระราชมณเฑียร บางครั้งมีพระราชกิจส่วนพระองค์บ้าง บางครั้งไม่ทันเตรียมพระองค์บ้าง เกิดความไม่สะดวกขึ้น จึงทรงบัญญัติสิกขาบทให้เข้าไปเฉพาะเมื่อได้นัดหมายแล้วมิใช่เพียงเมื่อตกลงว่าให้เข้าไปเป็นประจำ ก็อาจเข้าไปได้ทุกเวลาตามประสงค์ นอกจากนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นว่าสมณเพศนี้ไม่ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ต้องการคุกคีกับราชสกุล ซึ่งในทางโลกถือว่าเป็นที่มีสิริ ทำให้ผู้เข้าใกล้ ชื่อว่าเป็นผู้มีเกียรติมีสี เป็นผู้อันคนทั้งหลายพึงมองด้วยความรู้สึกว่าผู้นี้มีความสำคัญ พระราชาโปรดให้เข้าเฝ้าเป็นประจำ ในทางธรรม สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงโทษสำหรับภิกษุผู้เข้าสู่ราชสกุลเป็นประจำไว้ถึงสิบประการ มีความเป็นผู้อาจต้องสงสัยว่าทำความลับให้รั่วไหลบ้าง อาจเป็นที่รังเกียจบ้าง ในเมื่อเผอิญมีพระราชทรัพย์ เช่น รัตนหายบ้าง อาจเป็นที่ระแวงเกี่ยวกับสตรีในพระราชมณเฑียรบ้าง อาจเป็นที่สงสัยว่าเป็นผู้ยุพระราชาให้ส่งกองทัพ ให้ส่งกองทัพไปให้สั่งกองทัพกลับเป็นต้นบ้าง อาจถูกตำหนิว่าประจบคลุกคลีกับราชสกุลบ้าง การที่ทรงบัญญัตินี้มิใช่รังเกียจราชสกุล แต่เพื่อความสะดวกแห่งราชสกุลเอง และเพื่อความเหมาะสมของเพศบรรพชิตเป็นประมาณ สมเด็จพระบรมศาสดามีพระประสงค์ให้บรรพชิตไม่ติดในสกุล ไม่คลุกคลีด้วยสกุล จึงสั่งสอนให้ภิกษุทั้งหลายทำตัวเหมือนดวงจันทร์เข้าสู่สกุล ธรรมดาว่าดวงจันทร์ย่อมโคจรไปตามจักรราศี แล้วส่องแสงสว่างไม่แวะเวียนติดข้องอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจึงควรเข้าสู่สกุล โดยปีกกายออกห่าง ปีกใจออกห่าง ทำตัวเป็นคนใหม่ ทำตัวเป็นคนใหม่อยู่เนืองนิด ทั้งนี้มิใช่เพราะว่าสกุลนั้นดีหรือชั่ว หากเพื่อความเหมาะสมแก่สมณะสารูปนั่นเอง มหาบพิตร เมื่อพระองค์ทรงทราบความมุ่งหมายในพระธรรมวินัย ของสมเด็จพระบรมศาสดาอย่างนี้ ก็เป็นการดีที่จะทรงทราบว่าภิกษุทั้งหลายจะต้องมีความเจียมตัวในการติดต่อกับสกุลอยู่เนืองนิด เป็นการปฏิบัติตามแบบแผนอันดีที่พระผู้มีพระภาคทรงวางไว้ บางครั้งพระบรมศาสดาก็ทรงใช้คำว่า อย่าชูงวงเข้าสู่สกุล เพื่อมิให้มีข้อกระทบกระทั่ง อันจะทำให้จิตใจไม่เป็นปกติ เมื่อกษัตริย์แห่งชตาวดีได้สดับดังนั้นก็เพิ่มพระราชศรัทธาปสาทะยิ่งขึ้น จึงทรงอนุวัตตามที่พระสังฆเถระถวายพระพรในเรื่องการรับอาราธนาเพื่อแสดงธรรมในราชสกุลนั้นทุกประการ กล่าวถึงพระเจ้าสุรเสนะแห่งอโยธยาเมื่อทรงทราบว่าพระราชาแห่งสัจจาวดีได้ปฏิญาพระองค์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตแล้ว ก็ทรงโสมนัสเป็นที่ยิ่งเมื่อทรงพิจารณาไปก็ทรงเห็นว่าสัมพันธไมตรีขณะนี้ได้เป็นไปอย่างดีเลิศแต่ด้วยอาศัยสาราณียธรรมความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันก็มีแต่ความสนิทสนมยิ่งขึ้นบัดนี้กษัตริย์แห่งชัตราวดีซึ่งมีฐานะเป็นพระเจ้าอาแห่งกษัตริย์กัมปิละ ประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะอีกเล่า จึงเป็นช่องทางอันประเสริฐที่จะส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างสามพระนครให้ถึงขนาด อันหนึ่งเมื่อเสร็จสงครามระหว่างพระเจ้ากรุงกัมปิละองค์กรกับอโยธยา พระองค์ก็เคยส่งทูตถวายเครื่องบรรณาธิการ ไปเป็นไมตรีครั้งหนึ่งแล้วถ้าคราวนี้ได้ส่งทูตไปอีกพร้อมทั้งทูลเชิญกษัตริย์ทั้งสองแห่งกัมปิละและชัตราวดีมาเยือนอโยธยาด้วยก็จะเป็นทางให้ได้ปรึกษากันส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทั้งภายนอกอันเป็นวัตถุและภายในกล่าวคือคุณธรรมยังธรรมเสนาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคให้แผ่ไปในทิศนั้นๆเพื่อประโยชน์ความสุขแก่มหาชนยิ่งขึ้นทรงมีพระราชดำริอย่างนั้นแล้วก็ทรงปรึกษากับธนิยะพระราชบิดาเห็นพ้องกันแล้ว จึงให้จัดเครื่องราชบรรณาการแต่งพระราชสารเชิญกษัตริย์ทั้งสองพระนคร เพื่อเสด็จมาสู่อโยธยา โดยให้ทูตสองคณะแยกทางกันเดินทางไปโดยด่วน ความดีและความชั่วนั้นย่อมเป็นเสมือนเสียงสะท้อนในที่แวดวงด้วยภูเขา พูดถ้อยคำอะไรออกไปเสียงนั้นก็กลับมาสองกษัตริย์ทรงชื่นชมสมนัสในไมตรีจากพระเจ้าสุรเสนะจึงตอบพระราชสารรับเชิญเสด็จมาอโยธยาตามกำหนดนัดหมาย การเตรียมรับรองพระมหากษัตริย์สองพระนครพร้อมๆกันเป็นงานใหญ่ แต่เมื่อนึกถึงว่าการลงทุนสร้างสันติด้วยการจัดงานเพียงนี้ย่อมเทียบกันไม่ได้เลยกับความเสียหายย่อยยับอันจะพึงเกิดขึ้นจากสงคราม ก็ทำให้เห็นว่าเป็นการเสียน้อยซึ่งมีผลส่งไปถึงมหาชนสามแว่นแคว้นอย่างน่าพึงใจ เมื่อถึงวันกำหนดนัด กษัตริย์ทั้งสองพระนครซึ่งแยกเดินทางมาแต่ราชธานีแห่งตนก็มาถึงนอกเขตอโยธยาพร้อมด้วยราชบริพารและขบวนเสด็จอันมโหฬาร พระเจ้าสุรเสนะเสด็จออกไปรับนำเข้ามาพำนับในมหานครด้วยขบวนแห่ถวายพระเกียรติยศอย่างดียิ่งอโยธยามหานครซึ่งสมัยหนึ่งเคยร่วงโรย แต่เพียงเวลาไม่กี่ปีที่พระเจ้าสุรเสนะทรงปกครองก็ได้มีการแก้ไขตกแต่งให้งดงามดังนครในความฝันมีถนนหนทางสะอาดกว้างใหญ่มีตรอกซอยอันเรียบร้อยไม่รุงรังมีสถานอันจัดไว้เป็นประเภทประเภทเป็นย่านค้าเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอุทยานเป็นบ้านพักของคนงานมีดอกไม้มีไม้ดอกไม้ผลปลูกไว้สองข้างมรรคาร่มรื่นมีคูคลองอันได้ตกแต่งบริเวณไว้อย่างน่าดู มีทางเดินเลียบคูคลองมีสนามหญ้ามีสะพานมีน้ำใสไหลเอื่อยมาแต่ภูเขามีลำธารและคูคลองต่างๆแล้วไปลงลำน้ำสรยู กองทหารและข้าราชบริพารของทั้งสองพระนครตื่นตาตื่นใจในความงดงามมีระเบียบและความน่าอยู่น่าพำนับของอโยธยา ในถนนสายต่างๆมีผู้คนไปมาคลับคั่ง และคนส่วนมากมีใบหน้าร่าเริงยิ้มแย้ม มีย่านพักเกวียนของคนค้าต่างเมือง มีร้านค้าผ้าร้านค้าเครื่องหอมเครื่องเทศเครื่องจักสานเครื่องเหล็กมีร้านค้าผลไม้และของสด ตลอดจนของใช้เบ็ดเตล็ดรวมทั้งร้านอาหาร อันจัดไว้เป็นหมวดหมู่อย่างมีระเบียบ ในยามราตรีการสิ้นแสงตะวันก็สว่างด้วยโคมไฟประทีปน้ำมันและคบใต้ มหาชนก็เดินเที่ยวเตร่ไปมาเป็นที่บันเทิงจิต พระมหากษัตริย์แห่งสองพระนครก็เพลิดเพลินในการเสด็จชมความงามความมีระเบียบแห่งอโยธยายิ่งกว่าข้าราชบริพารทั้งนี้เพราะข้าราชบริพารทั้งหลายย่อมสนใจเพียงสิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้าส่วนใหญ่ไม่ได้คิดไปถึงว่าจะจัดอย่างไรจะสร้างอย่างไรส่วนพระมหากษัตริย์สองพระองค์ผู้กำลังตั้งพระราชหฤทัยจะจัดการในราชธานีของพระองค์ให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นบางครั้งก็ทอดพระเนตรการจัดอุทยานการตกแต่งคูคลองและการปลูกต้นไม้ให้มีระเบียบ ก็เพลิดเพลินและชมอยู่เป็นเวลานาน เพื่อตรัสถามเรื่องราวต่างๆด้วยความสนพระทัยอันหนึ่งอันหนึ่งวิธีการนำน้ำมาจากภูเขาเพื่อมีใช้ในพระมหานครก็เป็นที่พอพระราชหฤทัยเป็นอันมาก พระเจ้าสุรเสนะถวายการปฏิสันถานแด่สองกษัตริย์อย่างดียิ่งและได้มีโอกาสประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อทำนุบำรุงบ้านเมืองให้สงบสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นรวมทั้งการประสานสามัคคี รวมทั้งร่วมมือกันระหว่างพระนครทั้งสามให้เป็นเสมือนหนึ่งนครแห่งญาติอันสนิท นอกจากนั้นยังได้พิจารณาส่งเสริมความเจริญทางจิตใจแห่งมหาชนด้วยการเทิดทูนพระพุทธศาสนา มีการเสด็จร่วมกันเพื่อเยี่ยมสังฆารามนอกประตูเมือง และถวายนมัสการพระเถระผู้มาประจำสั่งสอนอยู่ในที่นั้นๆ อันหนึ่งได้มีการตกลงกันระหว่างกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ที่จะอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในเรื่องชักชวนขอร้อง และการจัดระเบียบให้บุคคลที่ถือกันว่าเป็นทาสและกรรมกรได้มีความผาสุกขึ้น โดยถ้อยทีถ้อยอาศัยนั้น คือการส่งเสริมให้ผู้เป็นนายจ้างจัดงานให้ทำแต่พอควรแก่กำลังให้มีการหยุดพักและหยุดงานในสมัยอันสมควรถ้าจะให้เลิกการนำคนเป็นทาสได้โดยวิธีไรก็ควรหาทางทำให้หมดไป นอกจากนั้นการเคร่งครัดรังเกียจกันในเรื่องต่างสกุลต่างชั้นวรรณะ เมื่อมีทางผ่อนให้เบาบางลงไปได้ก็ควรขจัดให้ลดน้อยลง และให้มีเหลือเพียงวรรณะเดียวคือวรรณะมนุษยชาติ และถือหลักธรรมเป็นเครื่องตัดสินคนว่าดีเลวโดยความประพฤติ ยังไม่ทันที่กษัตริย์ทั้งสองจะเดินทางกลับอโยธยาก็มีข่าวอันพึงโศกสลดเป็นข่าวที่พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะ เมื่อได้ทราบถึงกับตะลึงด้วยความตกพระทัย นั่นคือข่าวปรินิพพานแห่งพระสารีบุตรเถระเจ้า ผู้ได้ชื่อว่าเป็นแม่ทัพแห่งพระพุทธศาสนา พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะยังทรงลำลึกได้ดีถึงกิริยาอาการอันสำรวมเรียบร้อยวาจาอันละมุนละไมถ่อมตนไม่ก้าวร้าวตลอดจนการรู้จักพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งมีน้ำใจเมื่อพ่ายแพ้ในวาทะ ระหว่างที่ได้เห็นการโต้ตอบของท่านกับนางชัมพุปริพาชิกาหรือในหนึ่งพระเถรีนามกุณฑละเกสีผู้ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีไปแล้ว ข่าวนั้นแจ้งด้วยว่าบัดนี้สมเด็จพระบรมศาสดา เสด็จออกจากเชตวนารามไปแล้ว พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะรำลึกถึงพระพุทธโอวาทเมื่อวันไปกราบถวายบังคมลา พระผู้มีพระภาคซึ่งตรัสว่าอาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายเพราะธรรมเสนาของพระองค์ก็แผ่ไปในคามนิคมชนบทราชธานีน้อยใหญ่กว้างขวางแล้วอายุและวัยของพระองค์ก็ล่วงมามิใช่น้อยเมื่อได้ทรงวางรากฐานแห่งธรรมเสนาลงเป็นปึกแผ่นแล้วก็ทรงล่วงลับไป ก็เป็นหน้าที่ของผู้ตั้งอยู่เบื้องหลัง ที่เห็นชอบร่วมกันในการเผยแผ่ความสงบนี้จะพึงช่วยกันรับภาระสืบแทนไปโดยลำดับ พระเจ้าสุรเสนะ ทรงนึกไกลออกไปถึงว่าเมื่อสิ้นพระสารีบุตรเถระเจ้าเช่นนี้ต่อไปเมื่อสิ้นสมเด็จพระบรมศาสดาด้วยโลกก็จะขาดของมีค่าทางจิตใจอย่างสุดประมาณ มีข่าวเปล่าประกาศมาจากสังฆารามใหญ่นอกเมืองว่าบัดนี้พระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งเดินทางมาจากเชตวนารามกรุงสาวัตถีเป็นผู้รู้เรื่องปรินิพพาน และรู้จักประวัติพระสารีบุตรเถระเจ้าเป็นอย่างดีท่านจะมากล่าวกถาพันนาประวัติและข่าวปรินิพพานของพระธรรมเสนาบดีแม่ทัพธรรมแห่งพระพุทธศาสนาในเวลาตะวันบ่ายของวันรุ่งขึ้น ทางสังฆาราม จะได้จัดที่ไว้ให้มหาชนได้สดับโดยทั่วกันเป็นพิเศษ พระเจ้าสุรเสนะทรงเชิญกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ให้เสด็จไปณสังฆารามร่วมกันในวันพรุ่งนี้ซึ่งธนิยะก็เสด็จไปด้วย ครั้นเวลาบ่ายเงาไม้ทอดยาวจากทิศปัจฉิมไปทางบุรพา และมีลมโชยมาแล้วพระราชาทั้งสามพระนครพร้อมกันด้วยมหาชนชาวอโยธยาก็ไปถึงบริเวณสังฆารามเพื่อสดับกถาแห่งพระเถระผู้มาจากเชตวนาราม ต่างถวายนมัสการแล้วนั่งที่สมควรแก่ตน การเสด็จของพระราชาทั้งสามมีราชบริพารร่วมไปมิได้กระทำเป็นขบวนประกอบด้วยราชอิสริยยศ ทั้งนี้เป็นพระราชประสงค์ร่วมกัน เพื่อทรงเปิดโอกาสให้ชนทั้งหลายได้ไปร่วมสดับฟังโดยสะดวกในโอกาสอันพึงสลดสังเวชนี้